สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ สำหรับวันนี้ครับเป็น matchday ที่ 7 แล้วครับแพร่ยูไนเต็ดจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำปาง FC ครับ ทำการแข่งขันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมครับคิกออฟเวลา 19.00 ครับ ผู้ตัดสินปานวิทย์เริ่มเกมครับ ลำปางได้เกี่ยวบอลเริ่มเกมมาจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับ บอลของแพร่ครับเศรษฐวุฒิวงสายครับ เกมที่แล้วนี่ก็ซัดประตูมาครับ หยอดมาข้างหน้าแล้วจังหวะนี้เกี่ยวลงได้แล้วเข้าซ้ายยังไม่ได้จบครับโอ้หลอกมาสุดเส้นได้สวย แล้วเปิดโอ้โหจะหลอกยิงเลยครับเป็นหมายเลข19ครับรุ่งระดิษครับโอ้โหจังหวะนี้นี่ ทำได้ดีจริงๆครับ มีโชคดักบอลได้ให้เข้ากลางมา ออกมาทาง ซ้ายแหละครับเป็นหมายเลข10ครับแจยุกลิมแตะเข้าในไปเปิดหยอดโค้งเข้าไปได้มงโอ้โห โอ้โหเป็นหมายเลข29แล้วครับ ไคโอครับจะเปิดลูกเตะมุมเข้ามา ไคโอเปิดมาเสาสองโอ้โหได้พักอกครับคือลวนครับไม่ จบได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับ จังหวะนี้ครับ เลโอนาร์โดเปิดบอลยาวขึ้นมาครับ บอลตกพื้นหนึ่งทีโอ้โหแล้วมงต่อมาได้ โอ้ยังสกัดมาได้ครับบอลมาเข้าทางวสันต์ ให้มาที่ไคโอหยอดมาที่เสาสองโอ้ได้มงกลับเข้ามาแล้วโอ้โห จังหวะจะ ตวัดยิงครับ โอ้โหเป็นชาตรีแล้วเมื่อสักครู่ครับ ยังไม่ได้ครับลำปาง อภิสิทธิ์ ทุ่มมาให้กับดับเบิลแมน ละพลวิทย์ครับ ดับเบิลแมน รูปเกมนี้เป็นลำปางแล้วครับที่ของเกมได้ดีกว่าแล้วครับ ทัชนนท์ นักลาวงศ์ครับพาบอลขึ้นมาเรียกเพื่อนแล้วครับ ให้เข้ากลางมา พติครุฑพักบอลแล้วให้ต่อมาที่ปนวัฒน์ครับได้หลุดมาแล้วก็ชากแล้วจ่ายมา ที่ ลุงเหลือดิดแล้วครับอภิสิทธิ์เติมขึ้นมาเปิดเข้าในไปแล้วได้ยิงอยู่นี่โอ้โห คือต้องวกกลับมายิงเลยครับเป็น หมายเลข10แล้วครับเศรษฐวุฒิวงศายแล้วครับได้จบจังหวะนี้ครับ ปนวัฒน์โดนลุมอยู่2ปนวัฒน์ยกเข้าในมาให้กับทัชนนท์ครับผู้สินให้เป็นลูกได้เปรียบแล้วครับปวดานแทงต่อมาจังหวะนี้เป็นเศรษฐวุฒิวงศายเข้าขวาแล้วได้ซัดอยู่นี่โอ้โห แม่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของ ลำปางแล้วครับ กิตติศักดิ์แล้วครับช่วยเซฟจังหวะสำคัญไว้ได้แล้วครับ โอ้ลูกยิงของเศรษฐวุฒิครับ ดับเบิลแมนให้มาโอ้โหเบิ้ลไม่ดีครับพาติครูดครับไปย้อนหลังเพื่อนแล้วครับ แล้วไคโอได้บอลมาให้มาที่หมายเลข8ครับวสันต์ เอาออกมาทางซ้ายจายุกลิม เปิดด้วยขวาเข้าไปดับเบิลแมนมงได้แล้วมาเข้าทางตรงนี้ได้ปั่นรถโค้งแต่บอลไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่เลยครับ ยังเข้ามือของ ชมพัฒน์ครับ หยอดมาไม่ถึงแพทริครูดเอ้ายังชิงเหลี่ยมเล่นได้ก่อนครับโอดานให้ออกมาทางขวาวรุษบุญสุขเปิดเข้าไปโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปแล้วครับ เศรษฐวุฒิได้แค่มองแล้วครับจะเข้าชาร์จจังหวะนี้นี่ไม่ทันเลยครับ เกมสวนของลำปางครับไม่ฟังเสียงแล้วครับเดินเกมขึ้นมา ยังหลอกเล่นสวยครับไคโอ ให้มาทางซ้ายครับใจยุกลิม เลียงจี้ดวลกับอภิสิทธิ์โอ้แล้วจังหวะนี้ล้มไปแล้วใจยุกลิมได้เปิดด้วยซ้ายโอ้โหแถวสองได้ยิงวันนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับ โอ้ลูกยิงของไคโอครับโอ้โห ไม่เสียประตูแล้วครับเหลือเชื่อลูกนี้ครับแพร่ครับ โอ้โหรอดได้ไงครับลูกนี้ครับ เอาผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของแพร่ครับเล่นเร็วมาแล้วครับ เศรษฐวุฒิวงสายซัดด้วยขวาโอ้โหบอลผ่านหน้าประตูออกไปแล้วครับ ทัชนนท์อีกครั้งหนึ่งครับ ให้มาทางซ้ายสุเมธเล่นกับ ปัณณวัฒน์สุเมธจับยาวไปครับแล้วลำปางดักได้แล้วจะสวนกลับครับไคโอ เหลียงจี้โอ้จะล็อกโดนแย่งคืนมาได้ครับเอ้าจ่ายไม่ดีครับทัชนนท์ บอลของ ลำปางครับ ทัศกรให้มาที่เลโอ นาโดวางบอลยาวมาจังหวะนี้แล้วแมนด้วยครับ ให้เข้ามาอู้หูเกือบจะถึงที่ ลวนเหมือนกันครับลูกเปิดของ ชาตีแล้วครับโอ้โหต้องชมดับเบิลแมนแล้วครับมาสไลด์จังหวะนี้ไว้ได้แล้วครับ ระยะนี่ต้องบอกว่าได้ลุ้นทีเดียวครับ ทันสกรเท้าขวาเท้าซ้ายไคโอแล้วมีตัวท้ายเนี่ยเป็น เลโอนาร์โดครับดูว่าใครจะเล่นนะครับลูกนี้ ไคโอวิ่งข้ามครับเลโอนาร์โดซัดด้วยขวายังติดกำแพงยิงอีกทีนึงก็ยังติดอยู่ครับเปิดหยอดเข้ามาก็ยังไปคว้าไว้ได้แล้วครับชมพัฒน์ คว้างเร็วมาแล้วครับ แล้วโอวดานแทงมาลูกนี้มีกิติศักดิ์แล้วครับ อ่านไว้ต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับ โดเบอร์แมน ชาตรีทุ่มเร็วมาแล้วครับคืนกลับมาที่มีโชค ตั้งปอมเปิดด้วยขวาเข้าไปยังโขกทิ้งออกมาได้แถว2มงหนุนเข้าไปครับวสันต์บอลมาเข้าทางของรวน ดีดออกไปทางซ้ายแจยุกลิมเหลียงจี้แล้วแจยุกลิมจะลุย2ได้ไหมแจยุกลิมให้เข้ามาแล้วได้ยิงโล่งๆแบบนี้โอ้โหตรงตะข่ายเลยครับ โอ้โห เป็นไคโอแล้วครับ โอ้โห ลำปาง FC ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับจากไคโอ โอ้ ไคโอโรดริเกสแหละครับยิงประตูให้ลำปาง FC ขึ้นนำมาแล้วครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ วสันต์มงหนุนเข้ามาเนี่ยแล้ว บอลมาเข้าทางลวนครับ ดีดออกไปทางซ้ายให้กับ จายุกลิมครับ เหลียงดวน อยู่2คนแล้วครับ เราก็ไหลมานี่ครับเป็นลวนแล้วครับตวัดยิงอยู่นี้เรียบร้อยไปเลยครับ ลำปางขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ แพร่อยู่ไม่ได้แล้วครับแทงมาลูกนี้ก็ ลึกไปหน่อยแล้วครับ โอ้จังหวะนี้ มายังไม่ผ่าน กิตติศักดิ์แล้วครับเป็นวรุษแล้วครับโอ้โห บอลของแพร่ครับ เข่าขวาลองซัดแต่ก็ยังไม่ผ่านมือของกิติศักดิ์ครับ กิติศักดิ์ครับ เปิดบอลยาวขึ้นมา ทัชนนท์โอ้โหหม่งมาเข้าทางของ คิมจายอก บอลไปอยู่ที่ลวนครับ ลวนเปเรล่าดึงจังหวะเราเพื่อนแล้วลวนเปิดมา ชมพัฒน์ออกมาคว้าไว้ได้ครับ แล้วคว้างเร็วมาครับวรุษบุญสุข แทงต่อมาโอ้โหแล้วทะลุด้วยครับ เราให้มาตรงนี้เป็น โอ้โหเป็นใครครับโอ้โหเศรษฐวุฒิวงสายครับไม่ได้จบอีกครับลูกนี้ครับโอ้โห เหลือเชื่อแล้วลูกนี้ครับ โอ้โห เจ้าตัวพยายามจะเล่นชัวร์ไปจับจังหวะแรกลูกแทงของวรุษบุญสุขแล้วครับคือมี สัตวัฒน์ลีลาแล้วครับ เนี่ย วิ่งรออยู่แล้วดีโอ้โหหลุดมาเลยครับผู้รักษาประตูเนี่ยหลุดตำแหน่งมาแล้วครับกิติศักดิ์ครับ แต่โอ้โหเศรษฐวุฒิไปตัดสินใจจับด้วยซ้ายก่อนแล้วครับ ทำให้โอ้โห บอลมันห่างเท้าแล้วก็จับไม่อยู่แล้วครับ ไม่ได้จบครับลูกนี้ครับ อภิสิทธิ์ธนบาลเปิดเข้ามาก็ยังติดครับโอ้แล้ว เป็นลวนเก็บได้ครับจะเป็นเกมสวนของ ลำปางดึงจังหวะนิดนึง ให้มาช่องนี้ไม่ดีแล้วครับสุรศักดิ์อ่านไว้ได้แล้วให้ต่อมาที่เอเลสเฟอร์นันเดสครับ วิ่งทำทางมาสุรศักดิ์สมรัตน์ ดึงจังหวะ โดนบังอยู่2ครับไม่ได้เปิดคืนกลับมาที่เอเลสเฟอร์นันเดส เปิดด้วยขวาของโค้งเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นเศรษฐวุฒิวงสายครับชิงมง ก่อนแล้วก็ บัวสินให้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาแล้วครับ อภิสิทธิ์ ให้มาที่วรุษบุญสุขครับแทงต่อมาโอ้มีพื้นที่แล้วครับเศรษฐวุฒิวงสาย เหลียงจี้แล้วเข้าซ้ายโอ้โดน ยังมีตัวมาช่วยไม่ได้ครับ เคลียร์มาก็ยังเป็นบอลของแพร่ครับทัชนนท์เข้าสายลองซัดบ้างบอลฉลับนิดนึงโอ้โห สัตวัฒน์ครับจะเปิดลูกนี้เข้าไป เปิดโค้งโค้งเสาสองได้โขก แต่บังคับบอลให้เข้ากรอบไม่ได้แล้วครับ เศรษฐวุฒิวงสายครับ กำลังจะเข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับ ลำปาง FC ยังนำแพร่ยูไนเต็ดอยู่ 1-0 ครับ จากการทำประตูของ ไครโอโรดิเกสครับ เอาแล้วลำปาง ได้บุกขึ้นมาแล้วครับ ยกออกมาทางขวาให้กับชาตีเข้าขวาลองซัดอยู่นี้ยังติดบล็อกเข้าซ้ายยิงอยู่นี้ก็โอ้ยยังไม่เข้ากรอบแล้วครับ แล้วโอ้โหเจ็บไปเลยครับ ชาตรีมีการบาดเจ็บไปเลยครับลูกยิง2ครั้งเมื่อสักครู่ครับผู้ตัดสินให้มาดูอาการของชาตรีก่อนครับ เอเลียส เปิดมายังติดอยู่ บอลทะลักมา ที่สุรศักดิ์ครับ ให้มาที่ สัตวัฒน์ลีลาแล้วก็เอเลียสเฟอร์นันเดส เข้าในมาพาติครูซ ให้ออกไปทางขวาครับวรุษบุญสุขเปิดเข้ามาแล้วโอ้เอเลียสได้มงลูกนี้โอ้โห ยังเซฟไว้ได้ครับกิตติศักดิ์ครับโอ้โห ลูกถ้าไม่ยากจริงนี่ไม่ผ่านมือแกครับกิตติศักดิ์ โอ้ดอกแมนโดนมากระแทกผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วครับแล้วแทงต่อมาเป็นเอเลียสเฟอร์นันเดสยัง เกี่ยวเล่นไม่ได้มีผู้เล่นของ ลำปางบาดเจ็บอยู่ โอ้แล้ว ยังเป็นลูกเตะมุมแล้วครับ มีผู้เล่นของลำปางแล้วครับนอนบาดเจ็บอยู่ หน้ากรอบเขตโทษแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมของแพร่ครับเล่นมาแล้วครับเศรษฐวุฒิ ให้มาสุรศักดิ์ตั้งป้อมแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหบอลปิ้นหลังเท้าไปเลยครับ ลงมาก็เล่นได้ดีครับสัตวัฒน์ลีลาครับ ฟรีคิกของแพร่ครับสัตวัฒน์ครับจะเปิดลูกนี้เข้าไป ระยะค่อนข้างไกลแล้วครับ เปิดโอ้แล้วเหมือนจะหลอกยิงเลยครับแต่ก็ไม่ผ่านมือของกิตติศักดิ์แล้วครับ กิตติศักดิ์เองก็อ่านไว้อยู่แล้วล่ะครับ เปิดมาทางซ้าย โอ้เราพลิกได้สวยเลยครับลำปาง พาบอลขึ้นมาครับตรงกลางครับ โอ้พยายามจะลุยไปเองแล้วครับบอลเมธ บอลมาอยู่ทางซ้ายเตียงจีเข้ามาโอ้แล้วแทงต่อมาปัณฑรยิงอยู่นี้โอ้ยังไปเข้ามือของชมพัฒน์ครับ โอ้ขึ้นมาแล้วได้จบด้วยครับแบ็กซ้ายครับ เกมของแพร่บ้างครับ ยกมาข้างหน้าไม่ถึงแล้วครับโดนโขกไปแล้วยังไม่ออกครับ เอ้าแล้วยังได้อยู่ครับแพร่เศรษฐวุฒิลงสายดึงกว่ารอแล้ววรุษบุญสุขเปิดเข้ามาก็ไปเข้ามือของ กิตติศักดิ์แล้วครับ เป็นบอลทุ่มของแพร่ครับ ดับเบิลแมน ทุ่มกลับหลังมาให้กับสัตวัฒน์ครับ เอาแล้วต้องพยายาม เอา1ประตูกลับคืนมาให้ได้ก่อนครับแพร่วรุษบุญสุข เปิดเข้ามาแล้วโอ้โหทางเสาสองนี่ก็ยังมีแพทริกครูซอีกครับพยายามจะเข้าฮอต แต่เอาเป็นดับเบิลแมนแล้วครับเติมขึ้นมา โอ้โหเข้าไม่ถึงอีกครับ เล่นไปแล้วครับ โอ้ไม่รู้ว่าจังหวะลงแล้วครับมือซ้ายเนี่ยต้องไปค้ำแน่นอนครับ เจ้าตัวกุมมาที่แขนซ้ายอยู่แต่เกมเริ่มไปแล้วครับดูในเกมกันก่อนครับวรุษบุญสุข เปิดเข้ามาติดอยู่ไคโอ โดนแย่งหรือเปล่ามิเซรุตมาช่วยแย่ง เอายังมาได้ และผู้ตัดสินแล้วครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายให้กับ ลำปาง FC ไป0-1ครับ โอ้โห จากประตูชัยของไคลโอล่ะครับ ไคลโอโรดิเกสครับ